ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการซ่อมท่อน้ำประปารั่วครับอันนี้คือ มาจากมิเตอร์หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมนู่นยาวนู่นเลย มีอยู่เส้นเดียวนะครับยาวมานี่ยาวมานี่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 เลย มันแล้วก็จะวกไปข้างในแล้วก็ออกมานี่ ข้างในจะเป็นปั๊มครับใช้ปั๊มส่งมานี่มานี่มานี่ นี่ครับมันรั่วรั่วแรงมากตอนนี้เราปิดน้ำไว้อยู่ นี่ หักเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม มันหักเลย เดี๋ยวเราจะ มาซ่อมกันครับ จะทำยังไงจะทำยังไงนั้นมาดูกันครับง่ายๆครับไม่ยากอย่างที่คิด ลองทำดูครับ ถอดได้ป่ะ
อันนี้ไม่มีหู
เอาตัวล่างก็ได้ถอดข้างเดียวข้างใดข้างหนึ่งก็ได้แล้วก็ง้างเอา
ไม่น่าจะได้สักอันเลย
นี่ นี่ครับ ตัดเลย อื้อหือท่อบางมาก ท่อบางตัดแล้วมันบี้ต้องเอาไปเรื่อยตัดเอา นี่ครับเราก็จะใช้ใบเลื่อยตัด ท่อมันตากแดดมันกรอบ กรอบมากครับมันบาง เวลาใช้กรรไกรตัดมันก็จะบี้เป็นรูปไข่แล้วก็เวลาใส่มันก็จะรั่ว เราก็ต้องใช้ ใบเลื่อยตัดครับ นี่ตรงไหนก็ได้ เออนั่นแหละ อันนี้ท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับท่านผู้ชมเป็นมิเตอร์หนึ่งนิ้วมาจากหน้าบ้าน อันนี้คือหลังบ้านของลูกค้านะครับ แค่นั้นแหละครับท่านผู้ชมไม่ยากเลย มาท่านผู้ชมมาดูกันต่อครับ เดี๋ยวร่วงเศษหัวเยอะเกิน นี่เราจะไม่ทาสีเลย แล้วก็จะทากาวท่านผู้ชม แล้วใส่ข้อต่อ นี่ ถอยถอยหลังหน่อยแล้วบอกให้ดันดันเลยนะ ดันมาแรงๆ ดันลง อืมเอา ก็ใส่กิ๊บเข้าไปเหมือนเดิม จบ
เยอะแข็งกว่า กางเกงขาด
ตัวนี้ตัวกลางใส่ไม่ได้ไม่ต้องใส่ ทับไปเฉย สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการแก้ไขท่อประปารั่วที่หลังบ้าน นะครับตอนนี้ก็ยึดกิ๊บเข้าไปเหมือนเดิมครับ ง่ายนิดเดียวครับสำหรับการแก้ไขท่อประปารั่วครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาก่อนครับ สวัสดีครับ